ໄປເຖິງຕະຫຼາດແລ້ວ. ສາຍໆ ໜ້ອຍຈັກໜ້ອຍ. ໂອ້ ຕະຫຼາດຄຶກຄັກຂະໜາດມື້ນີ້. ມື້ນີ້ເປັນມື້ ມື້ນີ້ວັນທີຫຍັງວະ? ວັນທີ 10 ເນາະ. ຕະຫຼາດຄຶກຄັກຢູ່ ປົກກະຕິບໍ່ຄ່ອຍມີຄົນມາ ນີ້ຄົນຫຼາຍໆ. ນີ້ລະເຮັດຫຍັງວະ? ໂອ້ ໄປທາງນີ້ວະ ໄປທາງນີ້ວະ ເຂົ້າທາງນີ້ວະ ໄປທາງໃດ? ອັນນີ້ເປັນຫຍັງເນາະ ລານາຊະການ. ອັນນີ້ກໍຈະເປັນພວກສະໝຸນໄພ.
1,500원씩 드립니다. 애기 호박잎.
ຄືໃນຕະຫຼາດນີ້ຈະມີແຕ່ຜູ້ເຖົ້າຂາຍຕະຫຼາດ. ອັນນີ້ກໍຈະເປັນໝາກເຂົ້າ ໝາກເຂືອ. ໂອ້ ອັນນີ້ໝາກເຜັດ ໝາກເຜັດໃຫຍ່ໆ ເລີຍວະ. ເຜັດບໍ່ວະ? ນີ້ກໍຈະເປັນໝາກຖົ່ວ. ອັນນີ້ເປັນສະໝຸນໄພຫຍັງວະ? ຄືໃນຕະຫຼາດນີ້ເຫັນສະໝຸນໄພຫຼາຍແທ້ເນາະ. ໂອ້ ມີຄົນຊື້ບໍ່? ແຕ່ກໍຈະມີໝາກເຜັດ ມີໝາກແຕງ. ນີ້ກໍຈະເປັນຜັກ. ເບິ່ງໝາກນີ້ດູ. ອັນນີ້ຢາງຫຍັງວະ? ນີ້ຈະເປັນພວກກະຕ່າໄຂ່. ຮະ? ກໍຈະມີກະທຽມ. ຮະ?
ໄປຕົ້ມໜ່ວຍລະພັນ.
ມື້ອັນນີ້ມັນບໍ່ແຊບ.
แล้วก็จะมีไข่
แผงละ 8,500 หน่วยบักใหญ่ เบิ่งไข่เบอร์ 0 นี่ โอ้
อันนี้ก็จะเป็นไข่ แต่คนซื้อกันเนาะ
หน่วยใหญ่ ไซส์ใหญ่ เห็นบ่ แผงละ 8,500
ซื้อบ่ อันหน่วยใหญ่
เออ หน่วยใหญ่ครับ เห็นบ่ 8,500 นี่
ต้องมีเงินสดมั้ง
มีเงินสด มีอยู่ 15,000
ลองซื้อดูหน่วยใหญ่
ใหญ่
ซื้อปะ อันนี้ก็จะเป็นไข่เป็ด
เป็น
เท่าไหร่ล่ะครับ
แผงละ 15,000
15,000 15,000 เป็นเงินบาทเท่าไหร่วะ เป็นเงินบาทจัก
เอ้า หมื่นละ 200 หมื่นละ 200 ก็ประมาณ 300 300
นี่ผู้เฒ่าเขาก็จะกินข้าวแบบนี้
ไปนี่ ยังบ่
ไป เขาก็จะนั่งกินข้าวแบบชิวๆ นี่ก็จะเป็นหมวดอาหารทะเล ก็คล้ายๆ บ้านเฮาเนาะ แต่ว่าราคาแตกต่างกัน ขับขึ้นบ่
หาคน
ฮะ
บ่ลงถึง กุ้ง กุ้ง
เป็นกุ้ง เป็น นี่ก็ทางใน เขาเจ้าจะวางขายตามทางแบบนี้ ขายสบายๆ ถ่ายบ่กล้าถ่ายให้เห็นหน้าดอกพี่ โอ้ คนหลายแท้มื้อนี้ ไปมุมนี้วะ อ๋อ นี่หมากแตงคือว่าหมากแตง แตง โอ้ บรรยากาศคึกคักแฮงพี่น้อง เขาเจ้าก็จะขายตาม นี่หมากแตง เอาหมากแตง นี่น่าจะเป็นข้าวสาร มันแก้ว หืม หมากมะระนี่งามแท้วะ นี่ก็จะเป็นเทียม เครือยาว งามเด้อ